สรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมประชุมติดตามการดำเนินงานในการขับเคลื่อนกิจกรรมด้านแรงงานนอกระบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับพื้นที่ในกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและตอนกลาง เพื่อติดตามการดำเนินงานรับฟังปัญหาและข้อเสนอแนะรวมถึงแลกเปลี่ยนแนวทางการขับเคลื่อนงานคุ้มครองแรงงานนอกระบบเชิงพื้นที่ณห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำพู วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสิบห้านาที ประชุมสำนักงานประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อติดตามผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติงานและงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา รายงานความคืบหน้าผลการดำเนินงานพิเศษผลการดำเนินงานของจังหวัดรวมทั้งข้อสั่งการของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานณห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีประชุมชี้แจงเกณฑ์มาตรฐานยกระดับการให้บริการของหน่วยงานสู่ความเป็นเลิศ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านโปรแกรม Zoom Cloud Meeting